อันนี้มันหยังน้อบัดนี้น้อ กิ้งสีหรือสีกิ้ง ว้าย โอ้ ใส่หน้ากากปันนินจานี่ก็ได้ <laughs> แซงสองคนโอ้สร้างสองคน โอ้ปานเตี้ยมเดียวกันวะ
แม่นดำ
พวนย่านดำว่าสั้น เวงลีลาการกิ้งสี บ่ธรรมดาสีนี่ก็สีเท่า ของเรา กิ้งสีนี่เบิดอยู่นี่ เออบ่ธรรมดา ปูนสองแสงหนึ่งอยู่ทั้งพุ่นสองสางหนึ่งอยู่ทั้ง สร้างข่อยบ่ธรรมดาเด้มีแต่สร้างฝีมือ บ่ธรรมดา เออ โอ้เอาคลิปยาวน้ำก่อนเว้ยบัด
อายุน้อยร้อยล้าน
อายุน้อยร้อยล้านนะที
อายุเหลือหน่อยร้อยล้าน
เบิ่งทรง
อายุน้อยอายุเหลือหน่อยร้อยล้าน
เห็นบ่เห็นบ่ ปูนบ้านโอ้ตบแต่งแล้วงามเด้นี่ บ่ธรรมดาเดี๋ยวให้เบิ่งพุ่น
อายุเหลือน้อยร้อยล้าน
ตกแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวให้เบิ่ง งามๆใกล้แล้วล่ะใกล้แล้ว จักน้อยกะ เรียบร้อย นั่นสร้างสีอ่าดารากินตกงานก็เลยมาท่าสี อันนั้นหลิวเตอะเหอะโอ้หลิวโตะหัว เออ หลิวเตอะหัวมา อันนั้นดาราฮ่องกงดอกเหม็นจนกุยนั่นฉายาเพิ่น โอ้กุยจนหืนมาได้ <laughs> ธรรมดา อืม กุยจนหืน